สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้า
อ๋อ
เมื่อสักครู่นี้คุณอ้อครับผมได้แชร์ภาพ นางหมาเออผมก็ไม่รู้นะในสิ่งที่
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับคุณอ้อได้ยินไหมครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ ได้ยินค่ะแต่มันกระตุกอะค่ะ
อ๋อมันกระตุกนะแล้วตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะโอเคละค่ะ
โอเคเรื่องราวของคุณอ้อเนาะผมให้ชื่อเรื่องนี้ว่านางหมานะฮะซึ่งไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณอ้อเห็นมันเป็นยังไงแต่เดี๋ยวก่อนที่จะฟังเนี่ยเมื่อกี้ผมปรับพื้นฐานให้คนได้รู้จักแล้วว่านางหมาคืออะไรคืออะไรแต่ตอนแรกที่คุณอ้อพูดถึงพูดถึงเนี่ยเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะพม่า
ค่ะ
ว่าแม่ใช่ไหมที่บอกผมตอนแรก
อ๋อ ค่ะคือลักษณะที่เห็นมันจะคล้ายๆแบบนั้นเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ฟังก่อนเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนคุณอ้อ
เกิดขึ้นที่อ่า หมู่บ้านของแฟนนะคะ
หมู่บ้านของแฟนบอกจังหวัดได้ไหมหรืออำเภอหรือตำบลอะไรอย่างนี้พอจะบอกได้ไหมครับ
คือ อ่าบอกว่าอยู่ บอกแค่จังหวัดได้ไหมคะ
อ่าได้จังหวัดอะไรเอ่ยจังหวัดอะไรเอ่ย
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็อยู่อำเภอรอบนอกค่ะ
เอออ่ะไม่แน่นะอ่ะพม่าพม่าไม่รู้ผมไม่รู้ว่าติดเชียงใหม่หรือเปล่า <laughs> เออแต่เดี๋ยวว่ากันนะคราวนี้
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เรื่องนี้เกิดขึ้นมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสามปีค่ะ
สามปีที่แล้วนะ
ค่ะสามปีที่แล้วค่ะ
อ่าฮะเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือวันนั้นนะคะ อ่าหนู กับแฟนค่ะ
อืม
คือจะกลับไปเที่ยวบ้านแฟนคือนานๆอ่ะแฟนหนูเขาจะกลับบ้านทีหนึ่ง
ครับ
ตอนขับรถ ไปแถวนั้นนะคะมันก็เริ่มมืดละเพราะว่าตอนนั้นมันมันเป็นช่วงหน้าหนาวอะค่ะประมาณห้าหกโมงเย็นก็เริ่มแบบครึ้มๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อือหือ
แล้วก็บวกกับทางแถวนั้นมันจะเป็นดอยมีแต่ต้นไม้แล้วก็จะมีบ้านคนบ้างแบบประปราย
ครับ
พอขับรถไปสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นทางโค้งที่เป็นทางสามแพร่งค่ะ
อือหือ
แล้วแฟนหนูก็พูดว่าใครมาจุดเทียนอะไรตรงศาลานั้นน่ะ
ครับ
แบบตรงนี้ผีเยอะจะตายแบบ แล้วก็ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็เขาคือ ตรงข้ามมันจะเป็นมาค่ะชาวบ้านแถวนี้
เดี๋ยวนะ มันเป็นศาลาอะไรครับคุณอ้อ
ค่ะ มันเหมือนเป็นศาลาจุดรอรถ
อ่าศาลาเป็นศาลาไม้มีหลังคา
แบบ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่แต่
อ่าอ่าจะอยู่ตามริมถนน
ใช่แต่คือแต่คือ ใช่แล้วคือแถวนั้นมันมันมีแต่ป่าค่ะและมันก็จะเป็นทางลูกรัง
อืม ครับ อือหือ
ค่ะแล้วก็ ส่วนตรงข้ามมันก็จะเป็นร่องน้ำคือแถวคือชาวบ้านแถวเนี้ยเขาจะชอบเอาของมาเซ่นให้กับผีพายไงคะแฟนบอกคือมันก็จะมีพวกผ้าซิ่นพวกของไหว้ต่างๆแล้วก็
อ่า
อ่าเทียนที่แฟนบอกว่าใครมาจุดเทียนแถวนั้นอ่ะคือตอนแรกหนูเห็นหนูเห็นเป็นแค่แบบสตวงอะค่ะพี่เจรู้จักสตวงไหมที่มันจะเป็น
สตวง อือฮึ
ค่ะ
เป็นยังไงสตวง
ที่มันจะเป็นสตวงก็คือจะเป็นกาบกล้วยค่ะที่คนเหนือเขาจะเอามาทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็แบ่งเป็นช่องช่องก็จะใส่พวกของคาวของหวานกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จุดเทียน
อ๋อ อ่าฮะ
แบบว่า อ่าถวายหรือทำจะไหว้ผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหว้ผี อือฮึ
แต่แต่ตอนนั้นอ่ะหนูเห็นแค่มีสตวงแล้วก็มีแสงเทียนแต่แฟนบอกว่าเหมือนมีคนนั่งกันอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นภาพสตวงให้ดูอ่าฮะอืมแล้วไงต่อครับ
และ ค่ะแล้วหนูก็เงียบไม่อยากพูดอะไรต่อตอนนั้นก็เริ่มแบบหวั่นหวั่นใจนิดนึงแล้วค่ะ
อืมอือฮึ
พอจบเรื่องนี้
ครับ
ขับรถถึงบ้านปุ๊บก็กินข้าวอะไรกับครอบครัวตามปกติ
อือฮึ
ก็คุยกันเพลินจนดูเวลาอีกทีก็แบบห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วค่ะก็เลยขอตัวกลับก่อน
ครับ อือฮึ
คือปกติแฟนจะไม่ค่อยกลับบ้านปีไหนเขาก็จะกลับไม่กี่ครั้งอะค่ะแล้ว
อืม
แล้วส่วนตัวหนูกับแฟนก็จะอยู่กันในตัวเมือง
ครับ
ส่วนบ้านแฟนก็จะอยู่รอบนอกเป็นป่าเขาที่หนูบอกอะค่ะคือ
อือฮึ
พี่เจลองจินตนาการทาง
อืมทางภาคเหนือทางเชียงใหม่อ่าฮะอ่าฮะ
เหมือนทางขึ้นดอยสุเทพเงี้ยค่ะที่เป็น โค้งๆเป็นแนวเขา
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีบ้านคนบ้างมีไฟกิ่งบ้างนิดหน่อยทางก็จะมืดๆเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้ว อ่าพอขับไปสักพักหนึ่งไม่ไกลค่ะประมาณกิโลสองกิโลได้
อือฮึ
แฟนเขาก็กำลังแบบจะเล่าอะไรสักอย่างที่หนูกลัวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ยังไม่ทันได้พูดคือหนูก็ตกใจแบบอุทานออกมาก่อน
อืม
คือตอนนั้นแบบหนูถึงกับอึ้งแบบขนลุกพูดไม่ออกเลยค่ะเพราะไฟหน้ารถ
ครับ
มันสาดไปเห็นอะไรบางอย่าง
อืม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 
อ่าลืมบอกว่าตอนนั้นหนูกับแฟนเอามอไซค์ไปกันนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วสิ่งที่หนูเห็นตอนนั้นอ่ะมันคือคนหลังค่อมๆตัวผอมๆ
อืม อือฮึ
แขนขายาวๆแบบไม่ใส่เสื้อผ้าค่ะเห็นเป็นเหมือนหนังหุ้มกระดูก
ครับ อืม ครับ
กำลังคลานตัดหน้ารถไปแบบเร็วมากๆคือ
อือฮึ
และลักษณะเขาอ่ะจะคล้ายๆกับรูปที่พม่าด่าแม่แล้วเขากลายเป็นหมาค่ะคือคล้ายๆแบบนั้นแต่ว่า
ครับ อือฮึ
แขนเขาจะยาวกว่าแล้วก็ตัวจะผอมกว่า
อือฮึ
ค่ะ ตอนนั้นก็คือได้แต่นั่งมองมันคลานไปจนสุดทางแล้วก็หายไปในความมืด
ครับ
<chuckles> หนูหนูก็เงียบแฟนก็ถามว่าเงียบทำไมคือจริงๆตอนนั้นเราก็ไม่อยากเล่าเลยค่ะเพราะแบบเราก็กลัวมันจะวิ่งตามมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ อือฮึ
หนูก็คิดไปต่างๆนานาละ
คือตอน
แฟนเขาก็ตื้อค่ะ
อะฮะตอนตอนที่เห็นผมขออนุญาตนะครับตอนที่เห็นเนี่ยเขาผ่านตัดหน้ารถคือเดินเดินผ่านหน้าถนนกลางถนนเลยอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่าเขาอยู่ริมทาง
ใช่ใช่ คือ อ่าหนูขับชิดซ้ายใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเขาก็อยู่ริมทางตรงตรงซ้ายซ้ายมือแล้วก็
อืม
กำลังเหมือนแบบคลานสาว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 ขึ้นไปทางถนนมันมันจะเป็นเนินอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ๆ ๆ
ใช่
เป็น <coughs> เป็นไปได้ไหม
แล้วก็
โทษที เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นพวก ตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ตัวสล็อธ หรือตัวอะไรที่อยู่ทางเหนือ
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจ
ไม่ไม่ไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่า
ไม่น่าจะใช่สัตว์ที่เราคิดว่าเราเคยเห็นในประเทศไทย
ใช่ใช่
เอางี้ดีกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ไฟรถมันสาดแล้วมันแล้วหนูเห็นมันใกล้มากอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ อือฮึ ครับ
เพราะตอนตอนแรกก็กลัวแบบว่าแฟนจะชนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ อะฮะ
อืมแล้วมันมันคือที่ที่หนูเห็นแวบแรกอ่ะ
ครับ
มันมันไม่เหมือนสัตว์นะคะ <chuckles> มันมันเหมือนคนมากกว่าแล้วแล้วเป็นคนที่แขนขาเขาจะยาวกว่าปกติอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ว่าจะหลังค่อมๆมันก็มันที่หนูบอกว่ามันจะคล้ายๆรูปนี้คือเหมือน
อืม
เมื่อก่อนก็เคยเห็นแล้วก็เออนึกออกว่ามันน่าจะคล้ายๆประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วแล้วแฟนเขาก็ตื้อหนูแบบเหมือนจะเอาคำตอบให้ได้ว่าเห็นอะไรเห็นอะไรหนูก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวขับออกนอกหมู่บ้านนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม
พอเล่าจบแฟนก็เหมือนก็เลยด่ามันไปเลยค่ะแบบไอ้ผีอดอยากแบบ
อือๆๆ
คง จะอยากไปรับส่วนบุญงานศพ
ครับ
แล้วสิอะไรเงี้ยเพราะว่าแถวเพราะว่าทางที่มันขึ้นไปตรงเนินนั้นนะคะ
อะฮะ
อ่ามันมีงานศพด้วย
ครับ
แล้วแล้วก็อ่าข้างๆมันจะเป็นเขาเรียกว่าศาลผีเจ้าบ้านนะคะผีเสื้อบ้านผีเจ้าบ้าน
อือฮึ
ที่นานๆทีแบบปีหนึ่งชาวบ้านเขาก็จะเลี้ยงครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแฟนก็แบบบ่นบ่นบ่นแบบเออมันคงจะอดอยากละสิอะไรเงี้ย
อืม ครับ ๆ
แล้วก็พอถึงพอผ่านไปถึงตรงนั้นนะคะมันเหมือนแบบเหมือนเหมือนเราเหมือนเราช็อกเหมือนมันเปิดจุด
ครับ
<chuckles> ค่ะมันแล้วตลอดทางที่ขับกลับมา
อืม
หนูก็จะเห็นเหมือนมีคนยืนข้างทางเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นจุดเป็นจุด
เป็นคนปกติ
แบบหนึ่งคน
อะไรแบบเนี้ยเหรอ?
ใช่คือตอนแรกหนูก็คิดว่ามันมันคงมันคงจะเป็นคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนึ่งคนบ้างสองคนบ้างหนูก็จะถามแฟนแบบเหมือนเรา
ครับ อือฮึ
recheck กันว่าโอเคเราเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเห็นตรงนี้ไหมตรงนั้นไหมอย่างเงี้ย
ครับ
แต่แฟนก็ไม่เห็นนะคะ
อืม
แล้วแฟนก็บ่นบ่นบ่นตลอดทางเหมือนน่าจะบ่นให้หายกลัวค่ะแล้วระหว่างทาง
อือๆๆๆ ๆ
ระหว่างทางก็ถามแฟนว่าเออเห็นตรงนี้ไหมแล้วแฟนก็ถามว่าตรงเนี้ยเห็นสองคนไหมหนูก็ตอบว่าใช่แบบเป็นวัยรุ่นนะคนนึง
ครับ อืม
กำลังเดินข้ามถนนแต่เห็นลางๆใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำส่วนอีกคนก็นั่งอยู่ในพงหญ้าอะไรเงี้ยค่ะคือคือบางคนเราก็จะเห็นชัดหน่อยแต่ว่า
ครับ
อาจจะลางหน่อยแต่ก็แบบเออแล้วก็พอจะเห็นลักษณะเขาได้
อือฮึ
แฟนก็เงียบแล้วแฟนก็บอกว่าเงียบเลยถ้าแบบไม่เงียบอ่ะจะให้มาขับรถเองแล้วนะอะไรเงี้ย
อือฮึๆ
คือแฟนก็น่าจะหลอนละ
หลอนเพราะว่าเขาไม่เห็นอะเนาะ
หนูก็บอกว่า
มีแต่เราเห็นอยู่คนเดียว อะไรแบบนั้นหรือเปล่า?
ใช่
อือฮึ
ใช่แล้วแฟนก็บอกหนูว่าที่ถามว่าเห็นสองคนนั้นไหมอ่ะคือถามเช็คเพราะว่าทุกจุดที่หนูเห็นน่ะมันมีคนตายทุกที่เลยเพราะว่าเมื่อก่อนแฟนหนูเขาทำอาสากู้ภัยอะค่ะ
อืม ครับ
เขาจะวิ่งเขตแถวนี้อยู่ละ
อือฮึ
แล้วมันก็ตรงทุกจุด แบบบางที่ก็จะโดนยิงตายบ้างโดนวิสามัญบ้างแบบ
อื ม ซึ่งเป็นจุดที่เขารู้อยู่แล้วว่า เคยมีคนเสียชีวิตอยู่
ใช่ใช่
แล้วเราอยู่ ๆมาบอกว่า
ใช่ค่ะ
เราเห็น เราเห็น เขาก็ยิ่งกลัวไปใหญ่ แบบนั้นเถอะ
ใช่ประมาณเนี้ยค่ะบางที่ก็แบบ คนก็เอาศพมาทิ้งบ้างเพราะมันเป็นทางเปี่ยวอะค่ะเป็นทาง
อะฮะ
ค่ะ แล้วก็ พอระหว่างทางขับรถก็
ครับ
ขับก็ต่างคนต่างเงียบเลยค่ะ
อืม
แล้วระหว่างทางก็ไม่มีรถแบบสวนมาสักคันเลยหนูก็ภาวนาในใจว่าแบบให้ถึงบ้านไวๆเพราะว่าระยะทางจากบ้านแฟนจนถึงบ้าน
อืม
ในเมืองนะคะมันประมาณสามสิบกว่าโลอะค่ะแล้วเป็นทางเขาแบบเนี้ยประมาณแบบยี่สิบกว่าโลได้
อือฮึ
แล้ว
ๆ
ขับมอเตอร์ไซค์กันอยู่สองคน
ครับ
แล้วพอ ขับมาถึงบ้าน แฟนก็บอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนตามมาเลยแล้วเขาก็เดินออกไปยืนตรงตรงทางแยกหน้าบ้านนะคะแล้วก็บอกว่า
อืม ครับ
ประมาณแบบมึงกลับไปเลยนะแบบกูไม่มีอะไรจะให้นะแบบนอกจากกูจะแช่งมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึๆ
แล้ว แล้วเสร็จแล้วแฟนก็ล้างเท้าล้างหน้าก็อาบน้ำนอนกัน พอ ตอนเช้าแฟนก็เล่าว่าแฟนอะฝันว่ามีตัวอะไรสักอย่างเนี่ยตามมา
ครับ อืม
มายืนอยู่ตรงหน้าบ้านค่ะแต่ก็เข้ามาข้างในไม่ได้แล้วตอนนั้นน่ะมันไอตัวนั้นน่ะมันก็ชวนแฟนหนูอะออกไปข้างนอกบอกว่าให้ไปตาม
อะฮะ ครับ ตัวไหนไอ้ตัวไหน?
ไอตัวคานคานนะคะ
ที่เหมือนนางหมาเหรอ?
ใช่ ตอนตอนแต่ตอนแรกที่มันมาแฟนก็แบบไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ ครับ
ค่ะมันก็บอกว่าให้ไปตามหาหนูแฟนก็เลยยอมออกมา
อืม เขาพูดได้เหรอครับ?
ใช่ค่ะพูดได้ค่ะ
พูดได้ด้วย แต่เขาก็มีลักษณะเหมือนนางหมา แล้วก็พูดเป็นภาษา ภาษาไทยเนี่ยนะ
แฟนบอกว่าตอนที่เห็นว่ามีอะไรมายืนอยู่หน้าบ้านอ่ะคือเหมือนแบบว่า
เออ
คือระบุลักษณะไม่ได้แต่คือในฝันอะเขารู้ว่ามีอะไรมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วพอแฟนออกไปอ่ะไอตัวนั้นอ่ะมันก็กลายเป็นไอหมาที่หนูเห็นนะคะ แล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วมันก็กดแฟนมุดลงไปในโคลนคือกะจะเอาให้ตายเลย
ครับ
แล้วแฟนแฟนบอกว่าก็สู้กันแต่แฟนแฟนไม่ยอมแต่ก็สู้แรงไม่ไหวค่ะ
อือฮึ ๆ
แล้วหมาที่เลี้ยงไว้ที่บ้านอ่ะมันก็มากัดตัวนั้นช่วยแฟนหนู
ครับ อะฮะ
แฟนก็เลยสะดุ้งตื่นมาแล้วอีกวันก็เลยไปทำบุญกันแต่แฟนก็ไม่ทำบุญให้ไอ้ตัวนั้นนะคะแฟนบอกว่าถ้ามาอย่างเงี้ยอย่าหวังว่าแบบจะได้บุญจากเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วพอผ่านเหตุการณ์นี้มาก็เจอรุ่นพี่ค่ะอีกคนหนึ่งที่เขาอยู่ในกลุ่มรถของแฟนนะคะเขาก็มาเล่า
ครับ อืม
กับแฟนว่าเขาก็เคยเจอเหมือนกัน
อือฮึ
แกบอกว่าลักษณะคือเหมือนกันเลยคือตอนนั้นแกก็ขับรถกลับบ้านเหมือนกันนะคะ
ครับ อือฮึ
ประมาณเกือบเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วแกบอกว่าอยู่ๆนะแกเห็นไอ้ตัวเนี้ยมันคลานแบบผ่านหน้ารถแกแกก็รีบเบรกแล้วแกก็แกก็จอดรถแล้วก็ลงไปเดินตามหาแต่ก็คือไม่เจออะไรนะคะเพราะว่าสองข้างทางมันจะเป็นทางแบบโล่งๆคือถ้าสมมติเป็นหมาหรือเป็นตัวอะไรอ่ะเขาบอกยังไงเขาก็เห็นยังไงเขาก็ต้องได้ยินอะไรสักอย่างเนี่ย
เออ อะฮะ ๆ อืม
แต่คือเขาก็ไม่เห็นแบบไม่เห็นอะไรเลยแต่เขาบอกว่าตอนที่ผมเห็นน่ะมันก็ไม่ใช่หมานะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำและรุ่นพี่อีกคนนึงเขาก็มาเล่าเหมือนกัน
ครับ อือฮึ ครับ
ว่าตัวแบบเนี้ยจริงๆภาคกลางอ่ะเขาเลี้ยงกันมันจะอยู่กับพวกศาลเสื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางคนคือจะเห็นเป็นตัวแบบเนี้ยแล้วมันแปลงร่างได้ด้วยนะคะ
ครับ แปลงร่างได้ด้วย
คือแบบ
อะฮะ
ใช่
อะฮะ
คือแบบจากที่จากที่คานๆอยู่อ่ะแล้วก็จะลุกแบบกางแขนกางขาขึ้นเป็นตัวใหญ่ๆเลยก็มี
ครับ ยืดตัวอย่างเงี้ยเหรอ
แต่
เฮ้ย น่ากลัวอะ
ใช่
อือฮึ
คือแบบคานๆอยู่แล้วก็ลุกยืดตัวได้อะไรก็พูดแล้วขนลุก <chuckles> แล้ว
เออ ๆ ๆ ๆ
แต่หนูอะจำชื่อเขาไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรมันมีชื่อเรียกสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อ่าที่หนูเคยบอกว่าหนูเคยฟังจากที่รายการหนึ่งที่เขาเล่าอะแต่อันนั้นนี่เขาเขาเขาก็อธิบายบอกว่าท่าทางมันเหมือนกับสไปเดอร์แมนตอนเขาไต่เขาโหนเลยแต่ตอนนั้นเขาเห็นเขาเห็นเป็นไอตัวเนี้ยโหนเสาไฟฟ้าอยู่
อือๆ อืมๆ ครับ
แล้วค่ะแล้วก็แต่แต่ท่าทางคือเหมือนกันเลยค่ะแต่หนูอาจจะเห็นเป็นเหมือนเขาคานถ้าใครแบบนึกไม่ออกลองไปหา search ดูสไปเดอร์แมนตอนมันไต่กำแพงอะค่ะมันจะเป็นไต่
อือ ๆ ๆ
<chuckles> ไต่แบบสาวๆยาวๆแบบนั้นอะ
ครับ
ค่ะ
มันลักษณะคือถ้าสมมติเขาถ้าบอกนะอันนี้ผมกำลังพยายาม search ดูอะนะคือ
ค่ะ
ถ้าลักษณะแบบกางแขนกางอะไรได้เนี่ยลักษณะเหมือนลิงมากกว่าไหม ข้างลิงข้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ไหม
น่าน่าจะประมาณนั้นนะคะ
ยืดตัวได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ยืดตัวได้แต่ช่วงตัวมันมันยาวมันยาวกว่ากว่าลิงนะคะมันจะเหมือนคนเนี่ยค่ะแต่แบบไอ้ตรงข้อแขนส่วนบนกับข้อแขนส่วนล่างมันจะยาวกว่าปกติกว่าคนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ครับผม อ
ใช่
ื
แล้วก็เลยอยากรู้ว่ามีใครเคยเจอแบบนี้ไหมอย่างเงี้ย
ม
<chuckles>
อือหืออือหือ
อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ครับผมเออถ้าใครเคยเจอนะส่งข้อความมาได้เลยนะฮะไม่ต้องส่งใน
ค่ะ
inbox นะคอมเมนต์มาเลยดีกว่าคอมเมนต์มาทั้งใน YouTube หรือว่าใน Facebook เดี๋ยวเรามาอ่านกันว่าลักษณะแบบเนี้ย ใครมีความรู้ถ้าสมมติว่าเป็นสัตว์จริงๆหรือมีความรู้ว่าอ๋อไอ้ตรงเนี้ยเขาเปิดเผยมาแล้วว่าไม่ได้มีจริงหรือเคยเห็นหรืออะไรบอกมากันบ้างเนาะคราวนี้ตอนตอนที่เห็นคุณอ้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ย วันนั้นเนี่ยเป็นวันพระด้วยถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนอกจากวันนั้นที่เห็นแล้วเนี่ยมีเห็นอีกไหม
ค่ะ ถ้าเป็นตัวเนี้ยหนูก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะคะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นเป็นเป็น ไอสิ่งที่เขาเรียกว่าผีเนี่ยค่ะ จะเห็นเป็นแบบนั้นมากกว่า
จะเห็นผีเลยว่างั้นเถอะแต่คราวนี้
คือ คือ
แล้วตัวแฟนเนี่ยนอกจากวันนั้นที่ฝันแล้วเนี่ยเคยฝันเห็นไอ้ตัวนี้อีกไหม
ค่ะ ก็ไม่ฝันอีกเลยค่ะ
ไม่ฝันอีกเลยก็แค่ครั้งนั้นครั้งเดียววันนั้นวันเดียวเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่แฟนก็ด่าไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ฝันเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่
โอ้เอาสิคือตอนแรกเนี่ยตอนที่คุณอ้ออะโทรที่ผมโทรไปหาคุณอ้อเนาะแล้วคุณอ้อพูดถึงพม่าด่าแม่
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ คืออะไรพนะพม่าด่าแม่ซึ่งจริงๆมันเป็นภาพทางอินเทอร์เน็ตซึ่งนานมามากแล้วแล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยแล้วจนคุณอ้อบอกมาผมไป
อืม ใช่ใช่ นานมาก ใช่
search ดูผมก็เฮ้ยมีทั้งแบบว่าเอ้ยไม่จริงบ้างจริงบ้างมีทุกข้อมูลที่มันออกมาซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเออไม่แน่ว่ะสิ่งที่เห็นเนี่ย
ใช่เรา ใช่
อาจจะ เป็นอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นผีหรืออาจจะเป็นคนจริงๆแล้วทำบาปแล้วกลายเป็นแบบนางพม่าด่าแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ น่าจะ
เออ
<chuckles>
แต่หลักๆแบบผมว่านะคุณอ้อมีเซนส์
แต่ ค่ะ
ในวันพระ <laughs> เกี่ยวปะไม่รู้
เออหนูหนู คือปกปกติอย่างเงี้ยค่ะเวลาถ้าหนูจะไปทำบุญใหญ่ๆอย่างแบบไปแจกโรงทานไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนู
อือหือ
คือช่วงนั้นอาจจะเห็นแต่ถ้าปกติเงี้ย
ครับ
แบบเราอยากเห็นมากๆก็ไม่เห็นนะคะบางทีไปที่ไหนแบบที่เรากลัวที่เรารู้สึกว่าเรากลัวมากเราก็จะทำใจแบบทำใจสู้เนี่ยค่ะแบบว่าเออแบบออกมาก็ออกมาดีแบบพร้อมดูพร้อมเห็นละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เห็นนะคะแต่ถ้าแบบ
ครับ เออ แต่ก็ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเป็นจังหวะที่แบบว่าเราไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเพลินๆ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่ที่สังเกตตัวเองแล้วจะเห็นตอนช่วงวันพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออนี่มีคนบอกมานะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากองกอย
ค่ะ
แต่ไม่ได้มีข้อมูลมากกว่านี้คือแค่จำได้ผมก็เคยเห็นมีภาพวิดีโอที่เมื่อก่อนที่มีรถขับไปแล้วก็มีเห็นตัวกระโดดดึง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 มันลักมันมันมีการกระโดดแบบนั้นหรือเปล่าคุณอ้อ
อืม อืม อืมมันกระโดดนี่หมายถึงว่ายืนกระโดดเหรอคะหรือว่าไง
กระโดดเหมือนจิงโจ้เลยเอาดีกว่าแบบนั้นเลย
อ๋อไม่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 เป็น
ไม่ใช่ไหม
มันไต่อะค่ะมันเหมือนมันไต่แล้วเอามือสาวสาวสาวแบบวิ่งไปไหว
อ่าฮะ <laughs> แปลว่าคุณคุณอ้อเนี่ยน่าจะนึกนึกถึงผีกองกอยของจีนใช่ไหมก็คือผีดิบจีนถูกต้องไหมที่นึกถึงเมื่อกี้เนี่ยที่กระโดดอ่ะเออคือเมื่อก่อนเนี่ยผมว่าคิดว่าผีกองกอยลักษณะเป็นแบบผีดิบจีนอะไรอย่างนั้นไงคือเวลามันโดดมันดังกอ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 งคนเราก็เลยเรียกว่าผีกองกอยเออแต่อันเนี้ยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น
อ๋อใช่ ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณอ้อเห็นน่ะน่าจะเป็นแบบนางหมาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้มีจริงหรือเปล่าเนาะ
ได้ค่ะ
อืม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 
คิดแล้วก็หลอนเพราะเพราะแบบปกติถ้าสมมุติว่าเหมือนผีเหมือนอะไรเราก็จะเห็นเป็นลางๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ ครับ อ่าฮะอือหือ
แต่อันนี้แบบเราเห็นว่ามันเนื้อเขามันผอมเห็นกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน
อืมเดี๋ยวผมให้ดูภาพอีกทีหนึ่งอืมต่อเลยครับ
มันมันเป็นมันเป็นอะไรที่มัน คือเราเห็น detail เขาชัดจัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหืออืมหืออืมหือ
เออ ก็หลอนดีเหมือนกันคือไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะภาพที่ผมเอาขึ้นมาเนี่ยผมเอามาจากทางอินเทอร์เน็ตนะฮะไม่ได้เป็นภาพจริงที่คุณอ้อถ่ายมานะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดนะเออซึ่งจริงๆลองไป search ดูกันได้นะฮะคำว่านางหมาเนี่ยจะเจอเต็มไปหมดเลยเออ
ใช่เพราะ ใช่เพราะมันนานมากเลยค่ะมั้งเป็นเด็กละมั้ง
ครับ อืมฮึ ใช่ใช่ อ่ะโอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณอ้อประสบมาเนาะเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
เป็น ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณคุณอ้อมากๆถ้ามีอะไรอย่างนี้เจออะไรแบบนี้อีกส่งข้อความมานะคุณอ้อนะ
ค่ะ น่าจะมีอีกเยอะเลยค่ะ
อ่าโอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้เลยนะว่ามีเรื่องอีกเยอะดีไหม
ก็ได้ค่ะแต่บางเรื่องคือ จริงๆมันมันก็มีอีกเรื่องนะคะแต่ว่าแฟนน่าจะไม่กล้าเล่าเพราะว่าถ้าเล่ามันน่าจะ ไม่รู้หนูกลัวว่ามันจะเป็นข่าวไหมเพราะว่ามันเป็นข่าวค่อนข้างดังในเชียงใหม่แล้วก็ มันก็ คือยังไงอะ <laughs> คือ เราก็เป็นหนึ่งใน ใน ในความช่วยเหลือนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เราได้รับกลับมาที่มันเป็นเรื่อง ที่ อ่าเป็นเรื่องของผีอย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
เอ้ยจริงเหรอ
แต่แต่ถ้าหลังไมค์กับพี่เจน่าจะได้อยู่ค่ะแต่ถ้าสมมติจะให้เล่า คือหนูน่าจะให้แฟนเล่าเพราะแฟนเป็นเป็นคน
ประสบจริง
เป็นคนประสบจริงๆแล้วเราก็ต้องขออนุญาตทางทางฝั่ง อ่าผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่คือ
ๆอืม
หลังจากเหตุการณ์นี้ก็คือ หนูกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ เขาเรียกว่าไงคะก็ อ่าติดต่อกันแล้วก็ กลายเป็นเหมือนแบบว่า อ่าเขาก็ให้ความเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึอืมฮึ
แต่มันก็เป็นเรื่อง ไม่รู้หนูกลัวมันเป็นเรื่องที่มันเซนซิทีฟกับความรู้สึกเขาหรือเปล่าแต่เขาก็รู้เรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับเดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้คุณอ้อเดี๋ยวยังไงเนี่ย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวคุณอ้อพิมพ์เรื่องไว้คร่าวๆก็ได้สั้นๆแล้วเดี๋ยวผมโทรไปคุยสัปดาห์หน้า แล้วก็
ได้
มาดูว่าเอ๊ะเรื่องมันออกอากาศพูดได้หรือเปล่าเนาะ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นแบบปะปายอะไรอย่างนี้ก็มี
ก็มีเยอะนะ
ก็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 เราได้
โอเค
<laughs>
ได้เลยครับถ้าไงเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวครั้งอาทิตย์นี้นี่ยังมีอีกหลายๆท่านรออยู่นะคุณอ้อนะ
โอเค
โอเคขอบคุณคุณอ้อมากๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ